วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง วารสารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำปี 2566 จากคำถามที่ว่า วารสารนี้เป็นแหล่งความรู้สำหรับประชาชน และบุคลากรเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า วารสารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำปี 2566 จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับแนวคิด ทฤษฎี บทความที่เกี่ยวกับการเมือง การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย ให้แก่บุคลากรในหน่วยงานที่ปฏิบัติงานด้านการเมือง การเลือกตั้ง สถาบันวิชาการ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติงาน รวมถึงประชาชนและสื่อมวลชน ที่ใช้เป็นแหล่งค้นหาความรู้ การวิเคราะห์ หรือการวิจัย โดยสามารถเข้าศึกษาข้อมูลวารสารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ที่ ห้องสมุดและนิทรรศการประชาธิปไตย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ชั้น 2 และพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ